เมื่อ 5 ปีก่อน บริษัทเล็กๆ ที่มีเพียงความฝันและไอเดีย ว่าเส้นไข่ขาวสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ เราเจอคำถามมากมาย ใครจะกินเส้นที่ทำจากไข่ขาว แต่เราก็ยังเชื่อมั่น และไม่หยุดพยายาม กว่าจะได้มาตรฐานอย. และ USFDA เราผ่านทั้งความเหนื่อยยาก และแทบจะล้มเลิก นับครั้งไม่ถ้วน เราเริ่มจากการขายออนไลน์ทีละชิ้น ถุงก็ยังเป็นแบบเดิมที่ติดสติกเกอร์ จนเริ่มมีคนรู้จัก และในวันนี้เส้นไข่ขาวนิ่มๆ ได้ไปอยู่บนห้างชั้นนำ ทั้งในไทยและต่างประเทศ เราภูมิใจที่ได้ส่งออกกว่า 80% ของการผลิต และเป็นเส้นสุขภาพที่คนทั่วโลกเลือก เส้นไข่ขาวนิ่มๆ ไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ และความแข็งแรงในทุกๆวัน บริษัทแข็งแรงทุกวันจำกัด จาก SME เล็กๆ สู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ ครบรอบ 5 ปี เราจะยังคงเดินหน้าเพื่อสุขภาพและอนาคตที่แข็งแรงไปด้วยกัน ให้ทุกคนอร่อยแบบไม่ต้องกังวล เพราะเราคือนักวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการค่ะ